เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันนี้ครับ เราจะมาพูดกันเรื่อง Personality ของ Dragon Quest สาม เอช ดี ทู ดี Remake กันครับ บุคลิกภาพคืออะไร และอันไหนเทพที่สุด และจะได้มันมาได้ยังไง ไปรับชมกันเลยครับ Personality คือบุคลิกหรือว่าตัวตนของตัวละคร เราสามารถเช็คได้จากหน้า status ทั้งตัวละครหลักและก็เพื่อนร่วมทีม จากตัวอย่างเกมจะบอกถึงความสามารถของ Personality ที่ได้รับสำหรับค่า Personality แบบนักกายกรรมครับ สิ่งที่ได้รับก็คือเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้น จะทำให้เพิ่ม เอ จี ไอ อย่างรวดเร็ว เรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ Personality แบบเด็กขี้แยครับสำหรับ Personality ตัวนี้ครับ หลังจากที่ตัวละครเลเวลเพิ่มขึ้นครับ มันจะเพิ่มค่า Luck อย่างรวดเร็วนะ แล้วก็เพิ่มค่า Wisdom เร็วกว่าค่ามาตรฐานเล็กน้อยนะครับ แลกมากับการเพิ่มค่าความยืดหยุ่นเนี่ยช้ามากๆ จากที่เรากล่าวมาทั้งหมดครับ มันทำให้เราทราบได้ทันทีครับว่าค่า Personality นั้น มันมีความสำคัญในการบิวตัวละครให้มีค่า status ที่เหมาะสม ยกตัวอย่างครับ ถ้าเราต้องการบิวตัวละครที่มีค่าความยืดหยุ่นสูงครับ แต่ว่าค่า Personality ของมันกลายเป็นเด็กขี้แยครับ ซึ่งเมื่อ Level Up จะทำให้ค่าความยืดหยุ่นขึ้นช้ามากๆนะ มันจะทำให้ตัวละครนั้นเมื่อเลเวลสูงขึ้นครับ ไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ ถ้าดูมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะมีคำถามครับว่า แล้วมันมี Personality อะไรบ้างอะและอะไรมันดีที่สุด และนี่คือ Personality ทั้งหมดของ Dragon Quest สาม ครับ แค่เห็นทั้งหมดก็ปวดหัวแล้วนะ แต่แฟนๆ ของ Dragon Quest สาม ในภาค Original ทั่วโลกครับ ส่วนใหญ่ต่างให้การยอมรับว่ามี Personality อยู่ตัวหนึ่งครับ ที่สามารถใช้ได้กับทุกอาชีพ ในเฉพาะเพศหญิงเท่านั้นครับ นั่นก็คือ Vamp สำหรับ Personality แบบ Vamp ครับ มันจะเพิ่มค่า เอ จี ไอ กับค่า Luck ด้วยความรวดเร็วนะครับ ส่วนค่าอื่นๆที่เหลือครับ มันจะเพิ่มขึ้นตามปกติ เรามาลองดูกันเมื่อตัวละครมีเลเวลเพิ่มขึ้นครับ ทางซ้ายตัวละครมี Personality เป็น Happy Camper ส่วนทางด้านขวาก็คือ Vamp เทียบให้ดูแบบนี้น่าจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน และเมื่อเลเวลของตัวละครนั้นสูงขึ้น ความต่างกันของ Personality นั้นจะส่งผลให้ status ของตัวละครนั้นต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และแล้วก็จะถึงช่วงที่ทำให้เราได้ตัวละครที่มี Personality เป็นแบบ Vamp มี สอง วิธีด้วยกันครับ หนึ่ง คือสร้างตัวละครที่มี Personality เป็น Vamp เลย กับ สอง ครับ ใช้หนังสือในการเปลี่ยน Personality ในภายหลัง ในคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการสร้างตัวละครให้มี Personality เป็น Vamp ส่วนการใช้หนังสือครับ ต้องยกยอดไว้ก่อน เพราะว่าพี่เองก็ยังเล่นไปไม่ถึง ขั้นแรกเราต้องสร้างตัวละครที่เป็นผู้หญิงก่อน พอมาถึงช่วงที่คุยกับเทพธิดาครับ แล้วบอกชื่อพร้อมกับวันและเดือนเกิดเป็นที่เรียบร้อย เทพธิดาจะมีคำถามสำหรับเรา จากคำถามทั้งหมดที่สุ่มมาครับ จะมีคำถามทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันครับ ถ้าคำถามที่ได้รับจากเทพธิดาครับ ตรงกับชุดคำตอบไหน ก็ตอบตามชุดคำถามนั้นเลย ในกรณีนี้ครับ ได้ชุดคำตอบที่สองครับ หลังจากที่เราตอบคำถามตามโพยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เทพธิดาจะส่งเราไปที่พระราชวังแห่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาที่นี่ครับ แสดงว่าเราลอกการบ้านเพื่อนผิดครับ เราจะต้องออกแล้วก็สร้างตัวละครใหม่ หลังจากที่เราเข้ามาที่ปราสาทครับ หลังจากนั้นให้เราลงมาข้างล่างครับ แล้วก็รอให้การสนทนานั้นจบลง แล้วเดินไปคุยกับเสนาบดีชุดเขียว แล้วหลังจากนั้นก็ตอบเยสไปสองครั้ง ขั้นตอนทั้งหมดก็เสร็จสิ้นครับ แล้วก็มารอลุ้นดูว่าเราจะได้ Personality เป็น Vamp หรือเปล่า
おおは今日このさ。
เท่านี้เราก็ได้ Personality Vamp ในตัวละครหลักเป็นที่เรียบร้อย มาต่อกันที่สมาชิกที่เหลือในทีมครับ ได้ลองหาข้อมูลแล้วก็ทดลองวิธีต่างๆมาหลายวิธี แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าเราจะต้องใช้ดวงในการสุ่ม โดยการให้ตัวเกมครับสุ่มเมล็ดให้เราเอง ถ้าเราโชคไม่ดีครับ เราก็ออกมาแล้วสุ่มใหม่ จนกว่าจะได้รับ Personality ที่เราต้องการ มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มครับ และนี่คือทั้งหมด Personality คืออะไร อันไหนเทพ และหาได้จากที่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้พูดคุยให้กำลังใจในคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ